ทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวขวดน้ำอัดลมในสงครามรัสเซียยูเครน และขวดน้ำอัดลมแบบนี้คืออะไรทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวมาฟังกันนะครับ ซึ่งถ้าใครหลายคนตามข่าวในสงครามรัสเซียยูเครนจะเห็นได้เลยว่าทางยูเครนนะครับได้นำเอาระเบิดแบบนี้เราเรียกว่า improvised munition bomb นะครับจะเห็นได้เลยว่านำเอากระป๋องน้ำอัดลม ขวดน้ำอัดลมมาใส่แบบนี้ และข้างในเนี่ยจะมีสะเก็ดระเบิดลูกเหล็กเป็นจำนวนมาก โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าระเบิดแบบนี้ทำได้ง่ายราคาถูก เพราะกระป๋องอลูมิเนียมกระป๋องพลาสติกนะครับน้ำอัดลมสามารถหาได้ง่ายทั่วไป เพียงเอามาติดห่วงใส่กลไกใส่ดินระเบิดให้มันระเบิดได้นะครับผูกไว้กับโดรนแบบนี้เนี่ยและบินพุ่งเข้าไปชนทหารข้าศึกเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก รวมไปถึงสามารถดัดแปลงทำเป็นระเบิดขว้างได้อีกด้วยนะครับเนื่องจากเวลาขว้างไปแล้วเนี่ยข้างในก็จะมีลูกระเบิดนะครับลูกเหล็ก และสะเก็ดกระป๋องต่างๆเนี่ยก็จะกระจายไปโดนทหารฝั่งตรงข้ามทำให้เกิดบาดแผลที่บาดเจ็บได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารรัสเซียถึงกลัวกระป๋องแบบนี้